ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทำเมนูนี่เลย ขนมจีบนะคะเพื่อนๆ ขนมจีบกบมีอะไรบ้างคะ มาดูกันนะคะ ส่วนประกอบกบก็จะมีหมูบดแล้วก็กุ้งนะคะ อันนี้ กะเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ใช้การกะเหมือนเดิมนะคะ ก็มีหมูบดเนื้อกุ้งนะคะ กุ้งเป็นตัวแครอท อ่าอันนี้คือก้านผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยเม็ดสามเม็ดนะคะเพื่อนๆ น้ำมันหอยฝาเขียว แป้งข้าวโพด น้ำมันงา น้ำตาลนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือกระเทียมเจียวที่กบได้เจียวเอาไว้นะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยงาม เจียวเอาไว้เพื่อจะราดในขนมจีบของเรานะคะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ กบก็จะใช้เครื่องปั่นนะคะ เครื่องนี้เมื่อกี้กบได้ทำการปั่นกระเทียมไปแล้วเนาะ มาค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ กบจะใช้ที่ปั่นกระเทียมอันเดิมเนี่ยค่ะ ปั่นนะคะ ไปในเครื่องของเรา เครื่องของกบมันเล็กอย่างที่บอก กบอาจจะทำไม่หมด ใส่ กบจะใส่ลงไปในนี้เลยนะ กบไม่แน่ใจ ว่าเขาจะสามารถ โอเค นี่ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ กบได้มาแล้วนะคะ ใส่แครอทลงไปเลย แครอทที่เราหั่น จริงๆถ้ามีเอ่อ เอ่อ แห้วนะคะ กบไม่มีแห้ว ใส่แห้วก็จะดี ใส่แป้งข้าวโพดไป ความรู้สึกเหมือนเราเคยทำอะไรสักอย่างแบบนี้ ทำอะไร จำได้ไหม ที่เรา ทำมันนั้น อ๋อ ความรู้สึกคล้ายๆกับกุ้งชุบแป้งทอด ใส่น้ำมันหอยสักช้อนนึงก็พอ กะเหมือนเดิมนะคะ เออ หนูก็ว่าอยู่ความรู้สึกหนูเหมือน หนูเหมือนหนูเคยทำอะไรสักอย่าง แต่ อันนี้คืออ่าน้ำมันงานะคะ เนี่ยค่ะ ขวดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ช้อนหนึ่งเหมือนกัน นี่ แล้วเพิ่ม ความหวานนิดนึง จริงๆแล้วเราก็ ไปไปจิ้มน้ำจิ้มอยู่ดีนะคะเพื่อนๆ มาเรามาทำการคลุกกันนะคะ กบใส่ถุงมือนะ ค่ะกบก็นี่คือเสร็จแล้วนะคะ เอากบก็จะพักเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะแล้วเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะแผ่นขนมจีบของกบนะคะ กบก็ขอโทษขออภัยค่ะกบก็จะเอา ออกมาสักนิดนึงก่อนนะ กบก็จะหั่น สามมุมนะคะเพื่อนๆอันนี้มีดหั่นแครอท หั่นสี่มุมนะคะ ก็จะได้แผ่นแป้งเป็นลักษณะแบบนี้เนาะโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะโอเคค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะนี่คือแผ่นแป้งของเรานะคะบางจริงๆแผ่นเขาบางแล้วไม่ต้องเอาไปชุบน้ำนะคะ ใส่ ไปแบบนี้ โอเค ช้อนเราอาจจะติดน้ำชุบๆหน่อย จะได้ง่าย โอเค เราก็กดตรงก้น ให้มัน แบบ ยังไงดีอะผมอธิบายไม่ถูก นี่แล้วก็ ขยับตัวไป หมุนๆไป กบอาจจะไม่สวยนะ แต่ก่อนทำกินบ่อยนะคะเดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยได้ทำเลย นี่ค่ะ ขนมจีบของกบ <laughs> สวยบ้างสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ แผ่นแป้งเขาค่อนข้างที่จะบางนะคะเพื่อนๆ ไม่เหมือนกับกบไม่แน่ใจอ่ะแผ่นแผ่นแป้งที่นี่อ่ะบางกว่าที่บ้านเรา สวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ หน้าขนมจีบกบนะคะ ลูกกบ อ๋อสวยบ้างไม่สวยบ้าง นี่ นี่ ก็ ตบตบตรงก้น หมุน นี่นะคะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะเพื่อนๆก็จะได้ออกมาหน้าตาลักษณะแบบนี้เนาะ กบก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยบ้างไม่สวยบ้างไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ โอเค เราก็จะไปทำการนึ่งนะคะ อันนี้คือกบก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้หม้อนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ น้ำมันกระเทียมเจียวที่กบได้เจียวไปก่อนหน้านี้นะคะ กบก็จะเอาน้ำมันกระเทียมเจียวทา ก้นซึงของกบนะคะ หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ โอเค กบก็จะเอา ขนมจีบของกบเข้าไปเรียงนะคะ เข้าไปเรียงเลย พอไหมเอ่ย ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจนะคะ เรา ขอพื้นที่หน่อย ขอพื้นที่หน่อยค่ะ อาจจะติดกันก็ได้ไม่แน่ใจ เพราะว่า พื้นที่เขาเล็กมาก <laughs> อย่างที่บอกกบไม่มี กบมีอุปกรณ์แบบนี้นะคะ แต่ไม่ ไม่ทำให้เรา ไม่ทำให้เราเกินความสามารถของเรา โอเค นี่คือ ได้แล้วนะคะ โอเค เราก็มานึ่งกันนะคะ กบก็กะอีกนะ กะอีกเช่น เช่นเคยนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเรามาเจอกันค่ะ นี่ค่ะ พอดีขนมจีบของกบชิ้นใหญ่นะคะ กบก็เลยนึ่งในเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้กบแล้วกบปิดเตานะคะ อันนี้ก็คือกระเทียมน้ำมันกระเทียมเจียวเหมือนเดิมนะคะ กบก็จะเอาน้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยทา หอมมากกบบอกได้เลยนะคะ หอมมาก กบต้องขออภัยค่ะ รู้สึกเหมือนจะไม่เป็นหวัดยังไงไม่รู้ น่ากินมากเลย แล้วกบจะพักให้เย็นสักนิดนะคะ พักบนเตาเนี่ยให้เย็นสักนิดเดี๋ยวค่อยตักออกค่ะเพื่อนๆ โอเค เราไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ ค่ะกบก็จะกะเหมือนเดิมนะคะ ใส่น้ำลงไป เปิดเตาแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ กบก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ น้ำตาลนี้ก็ความหวานก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปกบจะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ กบอาจคิดว่าอาจจะเป็นน้ำ น้ำจิ้มที่เยอะเกินไป แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถเก็บในตู้เย็นได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำส้มลงไป น้ำส้มสายชูค่ะ หวานเปรี้ยว แต่กบไม่เติมพริกนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบพริกก็สามารถเติมได้แต่กบไม่เติมนะ ทีนี้เราก็จะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำนะคะ นิดหน่อย ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ว่าจะให้น้ำ จิ้มของเราสีเข้มแค่ไหนเนาะ กบก็จะขอดูก่อนเนาะ ขออภัยค่ะ กบขอชิมเลย เปรี้ยวแล้วค่ะ แต่ต้องการความหวาน ใส่เพิ่ม ได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ปิดเตาค่ะ พักให้เย็นนะคะ แล้วเราก็ไปจัดเสิร์ฟค่ะ ชูบ เรามาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่คือจานที่กบจะใส่นะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะกระเทียมเจียวหอมๆของเรานะคะ หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆสีสวยมากนี่คือกระเทียมเจียวที่กบทำนะคะเพื่อนๆ กรอบนะคะหอมๆนะคะ เราก็จะเอากระเทียม เจียวนะคะ ราดลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เอาที่เราชอบเลยนะคะถ้าเราทำทานเองเราก็สามารถ ทำในสิ่งที่เราชอบนะคะใส่ในสิ่งที่เราชอบลงไปเนาะเพื่อนๆ นี่ก็คือน้ำจิ้มของเรานั่นเองนะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆขนมจีบหมูกุ้งของกบนะคะเนื้อข้างในนี่เด้งมากเลยนะคะเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะน่าทานใช่ไหมคะกบจะพยายามซูมใกล้ๆให้เพื่อนๆได้ชมนะคะให้เพื่อนๆได้เห็นเหมือนที่กบเห็นนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือน้ำจิ้มนะคะที่กบเตรียมไว้เนาะ เมื่อกี้สามีแอบมากระซิบนะคะ มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะคะที่กบเคยอ่านแล้วกบก็รู้สึกดีใจนะคะเขาได้คอมเมนต์บอกว่าสามีกบโชคดีมากๆนะคะที่ได้กบเป็นภรรยานะคะเพราะว่าทำอาหาร น่าทานทุกเมนูนะคะกบก็ สามีกบก็บอกว่าเขาเขาก็รู้สึกเหมือนกับคอมเมนต์นั้นนะคะ เพราะว่าเออเขาก็รู้สึกว่าโชคดีจริงๆนะคะ ที่ได้กบเป็นภรรยาแหมปากหวานจริงๆเลยวันนี้กบทำขนมจีบนะ กบไม่ได้ทำของหวานนะคะ สามีจ๋าโอเคค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันกับกบนะคะ นี่คือขนมจีบหมูกุ้งนะคะ ที่มีความเด้งๆนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราทำทานเองที่บ้านนะคะ เราก็จะได้ปริมาณความอร่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ เพราะว่าเราก็ทำถูกปากถูกใจเราด้วยนะคะ เพื่อนๆ ไปทานที่ร้านก็มีความอร่อยเหมือนกันนะคะ ไม่งั้นเขาก็ไม่ทำขายเนาะเขาก็มีความอร่อยที่ในฝีมือของเขาเนาะแต่สถานการณ์แบบนี้กบแนะนำว่าการทำอาหารอยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะเป็นเรื่องดีนะคะ ก็จะเป็นการ spend time หรือมีเวลากับครอบครัวนะคะทำอาหารง่ายๆนะคะ กับครอบครัวที่บ้าน แล้วก็เราก็จะมีความสุขแล้วก็อิ่มอร่อยนะคะ เพื่อนๆเราลงทุนไม่เท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้อาหารที่ถูกปากถูกใจเรานะคะ แล้วก็ปริมาณก็จะได้มากกว่านะคะ ก็อิ่มท้องกับคนในครอบครัวนะคะ ด้วยกันกับกบนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพื่อนๆ กบรักเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้น้ำก๋วยเตี๋ยว <laughs> น้ำก๋วยเตี๋ยวเนื้อของกบได้เดือดบุบๆๆนะคะ เราจะทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันค่ะวันนี้ กลับมาที่นี่ โอเคค่ะเพื่อนๆไปแล้วค่ะ รักษาสุขภาพค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย วันนี้กบพูดมากจริงๆ <laughs> บ๊ายบายค่ะ รักเพื่อนๆนะคะ